ครับนะผมอาจจะอย่างนี้นะครับนะผมอาจจะหันไปนะครับนะหันไปเห็นนะปุ๊บ เรีย เห็นไหม
เห็นไหมครับเท่ไหมครับนักเรียน
ได้ไหมครับ โอเคไหมครับ
เท่ไหมครับเท่ไหมครับ
ฮ่าฮ่า รอบนึง อ้าวแล้วมาดูนะครับทำไมผมถึงให้บรรจุอย่างนี้นะครับนะ เนี่ยเวลานะครับผมยิง นะครับยิงไปเอายิงปุ๊บ นะครับผมบรรจุแต่เผอิญว่า มันมีคนโผล่มาใช่ไหมนะผมก็ลั่นไกได้เลยครับเห็นไหม นะ เห็นไหมครับเอาเดิน เดินครับเอาเดิน ถอยมาถอยเผอิญว่าผมบรรจุไปอยู่ นะครับ เห็นไหม นะเห็นไหมครับ นะยิงได้ตลอดนะครับนะเดิน นะครับ เข้าใจหรือยัง ครับแต่ถ้าผมทำแบบนี้ นะมันเจอ มันโผล่มาผมเป็นไง ตายผมตายเลย ผมตายปั๊บนะครับนะเข้าใจหรือยัง ผมรู้ว่ามันง่ายอย่างเงี้ยมันง่ายนักกีฬาเขาใช้กันมันง่ายมันเร็ว นะครับแต่เป้ามันสู้ไหม สู้ครับแต่อย่างนี้เราเป็นไง อย่างนี้เราเป็นไงครับ นะ อย่างนี้เราเป็นไง เราทำได้ตลอดนะครับทำได้ตลอดเห็นไหม
โอ้ยแล้วปิดเสียงก็ไม่ใช่นกหวีดเว้ย
บ้านรถพิเศษทั้งหมดแล้ว นึกว่าเป็นตะโก ครูก็เป็น พอจบหลักสูตร บ้ากันหมด บ้ากันหมด เห็นไหมครับนะผมยืนอย่างนี้นะครับ นะ เราเดินอะไรก็ได้นะครับนะเราสามารถยิงปืนได้ไหม ได้ครับนะเราก็ต้องใส่ได้เลยครับ เนี่ยครับ ได้หรือยัง ไหน โอ้ด้านแรกไม่เป็นไรด้านแรกมันลิกเช่นะมันกระเด็นนะผมตั้งใจยิงลงล่างเพราะเลยครับมันลิกเช่ไปเป็นปูนพอดีมันก็โดนขาพอดีเม็ดเลย เราพิเศษ ทำได้ทุกอย่าง อย่าเถียง กูไม่ผิดกูไม่ผิดกูไม่ผิด เข้าใจหรือยังครับ นะ เดี๋ยวต่อไปก่อนรอข้าวครับทานน้ำหมดทุกคนหรือยัง ใครยังไม่ทานน้ำ ใครยังไม่ทานน้ำ
เอาแต่ทำไมไม่กินล่ะครับ
เราเห็นอย่างอยู่เนี่ยไปกินน้ำเร็วๆไป
ด้วย
นะไปกินน้ำก่อนเร็วครับไปเร็วเร็ว เอากูย่า ไปครับเร็ว เอา กูเก่ง กูเก่งไปไหน
เก่งเก่ง
เอาปืนเอาปืนครับ โอเคกระสุนจริงเลยกระสุนจริงโอเค เอาเดี๋ยวชุดอาจารย์